ปัจจุบันการดูแลผู้ที่เป็นเนื้อร้ายเริ่มใช้วิธีการที่สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายขึ้นมาจัดการ การใช้วิธีเคมีบำบัดและรังสีบำบัดสามารถจัดการกับเนื้อร้ายได้จริงแต่เพียงระยะสั้น แต่ในระหว่างที่จัดการก็ก่อให้เกิดผลข้างเคียงมากมาย ดังนั้นจึงต้องมีวิธีการใหม่ ปัจจุบันการใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดในแพทย์กระแสหลักเริ่มเกิดผลและก็มีการใช้ได้ในร้ายบางชนิดแต่หลายๆชนิดก็ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนา คณะนักวิจัย Operation BIM ซึ่งทำงานกับเม็ดเลือดขาวซึ่งดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราอยู่แล้วก็มีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายด้วยการกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง ที เอช สิบเจ็ด ในร่างกายแล้ว ที เอช หนึ่ง และ ที เอช สิบเจ็ด นั้นเพิ่มอนุภาพของ Killer T Cell หรือเซลล์ t พิฆาตซึ่งมีหน้าที่ตามธรรมชาติอยู่แล้วไปให้ไปจัดการกับเซลล์ผิดปกติในร่างกายเม็ดเลือดขาวเซลล์ t พิฆาตหรือ Killer T Cell ที่กระตุ้นขึ้นมานั้นจะจับเกาะติดกับเซลล์ที่เป็นเนื้อร้ายแล้วก็พ่นสารที่ย่อยสลายโปรตีน ไปสลายเซลล์เนื้อร้ายนั้นจนเป็นจุณนะครับเม็ดเลือดขาวเซลล์ t พิฆาตที่ถูกกระตุ้นขึ้นมา จะไปทำลายเฉพาะเซลล์ที่เป็นเนื้อร้ายเท่านั้น จะไม่ไปทำงานหรือสลายเซลล์ปกติในร่างกายเลย